เสร็จแล้วจ้ะ ปิดปูก่อนนะคะ เดี๋ยวแมลงวันตอม โอ้ยกลางคืนไม่มีนะคะ แมลงวันนะคะ ก็หาว่าวนะคะ นะ ไม่ต้องรีบนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ หลายคนถามว่า Yonk ทำไมไม่ทำอะไรให้มันเร็วๆหน่อยนะคะทำเร็วไม่ได้นะคะ ทุกคน Happy Eat ต้องค่อยๆทำนะคะทำอย่างช้าๆละเมียดละมุนละไมไปนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนี่ โอ้โหได้แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยทำไมอร่อยขนาดนี้ อร่อยอุ้ยน้ำ เปิดนะคะ อุ้ยอร่อยมากอ่ะ โอ้ยปิดฝาก่อน อุ้ยอร่อยอ่ะอร่อยเกินอ่ะ อุ้ย สงสารไอ้โจ๊กอ่ะ อุ้ยพี่แอนสงสารไอ้โจ๊กมากเลยอ่ะ สูตรนี้ไอ้โจ๊กน่าจะทำไม่เป็นอ่ะ ทำไงดีอ่ะ ขายสูตรดีไหม ขายสูตรได้ไหม อุ้ย โอ้โห บอกเลยว่าสูตรนี้ อร่อยมากทุกคน อุ้ยเดี๋ยวนี้เราตำส้มตำเก่งใหญ่ละ โอ้ยตำส้มตำเก่งใหญ่แล้วทุกคน ทำไมตำส้มตำเก่งขนาดนี้ ปึ๊บ โอ้โหน่ากินด้วยอ่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วส้มตำของเรา เสร็จแล้วนะคะส้มตำที่น่ากินที่สุด บอกได้เลย ตอนนี้นะคะ ไอ้โจ๊กเครียดแล้วนะคะ มีคู่แข่งแล้วนะคะไอ้โจ๊กนะคะมีคู่แข่งแล้ว บิดหน้าได้ไหม ไอ้โจ๊กมีคู่แข่งแล้วนะคะสำหรับส้มตำนะคะ เอ๊ะ โทรศัพท์เบี้ยวนะคะ โอเค เราอ่านคอมเมนต์เห็นไหมนะคะ เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงก่อนนะคะสายตาสั้นนะคะทุกคนนะคะ ยังไม่รู้ว่าเพื่อนเขาขิงอะไรมานะคะพี่ๆเพื่อนๆนะคะให้ทุกคนดูส้มตำไปก่อนนะคะ มาแล้วจ้ะ โอ้ย อึ๊บ นี่นะคะ จุ่มส้มตำแล้วผมนะคะอ๋อ นะคะ ทุกคน สายตาป่าก่อนเด้อ กระดอกกระเดียนะคะ สายตากระดอกกระเดียนะคะ ผมนะคะ ผมจุ่มลงไปในส้มตำตอนขยับกล้องนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อือหือ อือหือ หอมนะคะ หอมอโรมามากนะคะ อ่าฮะ เดี๋ยวคืนนี้ก็นอนดมส้มตำไปนะคะ อ่าฮะ นี่น้ำตาลขึ้นวันตรวจสุขภาพนะคะ น่ารักมากนะคะ ขอบคุณนะคะ อุ้ยขอบคุณที่มีคนเห็นใส่พริกไทยด้วยนะคะ เด็ดดวงศักดิ์ โอ้โหนะคะ อ่าฮะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ คราวนี้ก็มองเห็นแล้วนะคะ มาค่ะ ผมเผ้านะคะ จุ่มลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน อ่ะ ทุกคน และนี่ก็คือหนอนนะคะ ทุกคน ถ้าใครไม่กินหนอนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ จริงๆแล้วมันใส่ฝาเขียวหรือเปล่าอ่ะ Yonk ก็ไม่เคยใส่นะคะ อันนี้เขาบอกว่าให้ใส่ฝาเขียว แล้วก็ใส่ฝาเขียว เดี๋ยวลองชิมดู วันนี้ไม่ได้กินข้าวนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เพราะว่าไม่ได้หุงข้าว เมื่อเช้าคือกินข้าวเย็นที่เหลือจากเมื่อวันก่อน แล้วก็เอามาต้มข้าวต้ม อร่อยอ่ะ อือหือ นี่คือการสกิลหนอนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ คนอะไรสกิลหนอนได้อร่อยมาก สกิลหนอนอร่อยมากนะคะทุกคน กระเทียมมาเป็นเม็ดเลย อือหือ เพอร์เฟกต์